สวัสดีครับ ผมบี้ ราชสีมานะครับ วันนี้สิไปเบิ่งฝนตกครับผม ฝนตกแรงมาก ตกแฮงครับ ตอนนี้ พูดอะเสียงฟ้าร้องนะครับ ฟ้าร้องครับ ท่านใดตอนนี้อยู่ที่ขอนแก่นนะครับในอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น ท่านใดที่อยู่ในเมืองขอนแก่นระวังด้วยนะครับ อย่าออกจากบ้านนะครับ อย่าอยู่ที่โล่งแจ้ง นะครับ อย่าอยู่ที่โล่งแจ้ง เพราะฟ้าแห้งครับเหลี่ยมพระภาพเลยตอนนี้ อย่าอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับ อย่าอยู่ที่โล่งแจ้งสวัสดีครับสวัสดีผู้ชมหนึ่งคนนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ฟ้าแห้ง อย่าออกจากบ้านอย่าอยู่ที่โล่งแจ้งนะครับ ระวังใครที่เดินทางอยู่ควรระมัดระวังนะครับ ควรระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุการสัญจรนะครับ มาเลยครับเด้อพี่น้องเลยฝนตก คักขนาดนะ เบิ่งบรรยากาศนะครับเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งบรรยากาศแล้วปิดกัน เบิ่งบรรยากาศในห้องนะครับสวัสดีคนดูทั้งสองท่านนะครับ ทำกับข้าวครับเฮ็ดกับข้าวเฮ็ดกับข้าว หนึ่งปลาซาบะ ซัพพอร์ต ซัพพอร์ตมาจากร้อยมาเนี่ย ว่านอีกแล้ว โอ้โห ทีมงานอย่างเดียวเขาต้องอยู่ทีมงานวะ เอาเขาก็ใส่อย่างเนี้ยโอ้ยพอครัวท่านสั่งบ่ โอ้ยมาชั่วโมงกว่า เขามาโมโหเขานี่ เบิ่งบรรยากาศฝนตกครับพี่น้อง เอาเบิ่งเวลาจ้ำกินกัน ครับ ตกหนักตกแห้ง ลมแห้งแล้วหั่นน่ะ ว่าหั่นน่ะลมแห้งคักโอ้ยพ่อแม่เอ้ย คุณน่ะเบิ่งลมฟังเสียงลมนะครับฟังเสียงลม อ๋อล้าวรถโอ้หาดากแดงเลย สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ฝนตกโอ้เปียกเอเล่เลยพุ่นน่ะ ของเสียผู้ใดแน่เนาะอยู่หั่นเนาะเบิ่งเอาให้เบิ่ง เอาเบิ่งเด้อมาเอาเด้อของเสียผู้ใดเด้อ ไม่เสียของเสียเจ้าบ่เนี่ย ของผู้ใดคือมีร่างบักเขียเทศวะ นะครับ พูดน่ะเอออีพ่ออีแม่กูเว้ย ฝนไหม ตกแห้งนะครับ ขอนแก่นขอนแก่นตอนนี้ อยู่จังหวัดขอนแก่น โอ้ยฟ้าเหลี่ยมฟ้าเหลี่ยม
ไม่มีสูตรตายตัว
เดี๋ยว ตั้งกล้องให้ดูไปแชร์ใน Facebook กันนะคนคือเบิ่งหน่อยแต่ว่า
เดี๋ยวก่อนก็ได้
แกว่าสิทอดแกว่าสิทอดผู้ใดอยากทอดก็ทอดอยากหนึ่งก็หนึ่ง
เอาเล่นมันก็ได้ทอดเหมือนตะปู แห้งก็ได้แล้วแต่สไตล์เราอะ
สักครู่นะครับสักครู่สักครู่ มับมับ มา มาเลย แชร์ใน Facebook กัน โอ้โอ้โอ้ ฟ้าเหลี่ยม ตายานให้ เป็นกระดุมอะไรเนาะ อ๋อผู้ใดเบิ่งเนาะผู้ใดเนาะ ให้เบิ่งเนาะพี่น้องเอ้ย แชร์ก่อน น่ะฟ้าเหลี่ยมแล้ว ไต่กบเนาะอยู่บ้านเนาะ โอ้ฟ้าห้อง โอ้โอ้โอ้ดังไง โอ้ย โอ้สวัสดีคนดูทั้ง3ท่านนะครับคนดูทั้ง3ท่านนะครับ แชร์ไปครับแชร์ไป แชร์ไปแชร์ไป แชร์ไปครับแชร์ไป ผู้ใดแชทมาอีกเนาะ ไอ้น้ำมันทอดอะไรไป
ทอดปลานั่นแหละ
ทอดรถไม่ยังดอก ไม่ผลนะ รวยแม่ มา เดี๋ยว สุขสันต์รายงานประเสริฐแบกกล้อง วีรยุทธ์ลากสายไฟ บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศเดี๋ยวเสียเบิ่งบรรยากาศนะครับ พวกล่ะ ฟ้าเหลี่ยมม่อม แก้วพี่น้องแก้ว ไต่กบเนาะแรงเนาะ แรงไต่กบเสีย อันนี้เบอร์ไว้นะครับเดี๋ยวเบอร์ไว้ <laughs> ไล่สดเลยนี่ <laughs> โอ้ยแน่นอนนี่ดี ทหาร เอามีทั้งทหารทั้งตำรวจทั้งผู้ไล่เด้อยู่แถวนี้ นี่บน ท้องฟ้า ที่ผ่านไปนะที่ไล่สดแค่10 นาทีนะ10 กว่านาทีพอ แล้วตีเกี้ยวเขาอ่ะ
แล้ว
โอ้
ธรรมดาที่ไหน
แน่นอนหน่อยใส่ยังแน่เลยพี่
ไม่ต้องชิมอ่ะ
เอาชิมเลยดิ
ฮะ ผงชูรสห่อหนึ่งเหรอ
ผงชูรสหนึ่งห่อนะครับ ก็มีเลยอย่างไรพี่น้องหัวลานกับย้อนไม่ใช่นี่แหละ
ไม่อร่อยให้รู้ไป
ไหนยังกินแน่เขาไหนยังกินแน่ ทอดปลาสบะทอดปลาซาบะอันละ โอ้ โอ้ ปลาของครับ หนึ่งข้าวเหนียวนะครับทอดปลาซาบะกินกับข้าวเหนียวเอากินบ้างเหรอ
เอาแล้วกัน
เบิดอยู่หัน โอ้มันคือบ่เดือดแห้งว่ะพี่ ที่ภาษีเลย ไอ้ข้างบนอะไรอีบอยแม่เลย พูดอ่ะมึงเหวียงโอ้ นะครับก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับฝาก กดไลค์กดติดตามกด Subscribe นะครับเด้อ คันมีโฆษณาขึ้นก็อย่ากดข้ามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับ ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ